สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ พี่ๆค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้เลย ราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาททุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สุดคุ้มสุดพิเศษมากๆ อี พี นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลย ราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนสามารถ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะของช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม สามารถ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ๆค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะขออนุญาตเปิดรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่คะขออนุญาตเปิดรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ตะกรุดรอบองค์แบบนี้เลย รายการนี้เปิดแบ่งปันสามร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทาง อี พี นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งปิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีให้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สองเป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะ เป็นพระกุเก่าๆสวยๆเลยสำหรับรายการนี้เป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมตลับพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สองต่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะ รายการนี้เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆองค์เก่าองค์สวยองค์งามแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆคะมีประทับตาวัดโคสิตารามด้วยนะคะพี่ๆได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการนี้จะเป็นแหวนนะคะพี่ๆแหวนหลวงพ่อทวดนะคะ ตรงหัวแหวนนี้จะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ แล้วก็ล้อมเพชร จิวเวลรี่เพชรล้อมเพชรแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆราคานะคะก็เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทเช่นกัน ขอคนรับได้ขอคนรับจริงค่ะ ได้มาแบบไหนจะส่งแบ่งปันกันไปแบบนั้นเลยรายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้นะคะ สนใจถูกใจ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะด้านหลังมียันแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ห้าต่อไปรายการที่หกนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะวันนี้แบ่งปันราคาสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยค่ะพี่ๆปิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่หกค่ะรายการที่หกเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหากรายการไหนไม่ได้แจ้งราคาขออภัยด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะเนื้อผงองค์เก่าองค์สวยองค์งามมาพร้อมเลี่ยมพร้อมตลับแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี่นะคะเนื้อผงองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยอยู่ในเลี่ยมในกรอบวันนี้มาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะปิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะเหรียญเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่เก้าค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะจะเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะเนื้อเปียกทองลงยานะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะมีโค้ดนะคะพี่ๆสามสี่ห้าแปดนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีพระราหูอมจันทร์นะคะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะสวยงามมากๆเนื้อเปียกทองมาพร้อมตลับสแตนเลสแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นพระผงนะคะพี่ๆหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อผงหน้ากากทองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นพระผงหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะพี่ๆวัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะปีสองห้าหนึ่งหกนะคะพี่ๆอยู่ในตลับสแตนเลสแบบนี้เลยองค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่สิบสองค่ะรายการที่สิบสองเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆก็จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเก่าแล้วก็สวยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะกุเก่าๆนะคะสามารถขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกรับราชการนะคะครบสามปีอ่าสามสิบปีนะขออภัยสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกรับราชการครบสามสิบปีนะคะของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะปีสองห้าหนึ่งสามเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะปิด อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่โทรเบอร์เข้ามาแจ้งได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเนื้อผงเก่าสวยเลยนะคะพี่ๆกรอบก็อาจจะดูเก่านิดนึงสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาททุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยผิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการแจ้งกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สิบห้านะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้าเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพญาเต่าเลื่อนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะสนใจรายการไหนรีบ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้ค่ะน้องยินดีให้บริการ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะเหรียญห่วงเชื่อมมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงนะคะวัดหนังนะคะด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะรายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆเนื้อผงคุกลักปิดทองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเนื้ออัปปากาเก่าแล้วก็สวยนะคะสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันเกาะพะงันนะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันเกาะพะงันนะคะเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เลยเหรียญสวยคมชัดนะคะพี่ๆรับรองว่าตรงปกแน่นอนวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะสามร้อยบาทจัดส่งฟรีสี่องค์ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นแต่ละ อี พี อาจจะราคาไม่เท่ากันแล้วแต่โปรโมชั่นนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆเรียก อ่า เป็นพระผงหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองลมนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ องค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆเนื้อผงนะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเหมือนจะมีตะกรุดนะคะพี่ๆด้านข้างนี้ด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง รายการนี้จะเป็นพระปิตานะคะพี่ๆของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสำหรับรายการนี้เป็นพระปิตาหลวงพ่อเกษมเป็นเหรียญลาภผลพูนทวีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่ๆจังหวัดลำ อ่า ลำปางนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เหรียญสวยคมชัดมากๆนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปี สองห้าห้าสี่ นะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ จะเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อเมฆ เนื้อเมฆพัดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ โอ้องค์นี้เก่าสวยเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นเงาๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหล่อพระนาคปกนะคะ เหมือนคล้ายๆเนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆพัดนะพี่ๆน้องไม่ทราบเนื้อนะคะ ขออภัยด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ แบ่งปันนะคะพี่ๆอยู่ที่ สามร้อย บาทจัดส่งฟรี รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า รายการนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบจิวเวลรี่เพชรแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก รายการนี้จะเป็นองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนื้อหินหยกนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โตะนะคะ เนื้อผงองค์ลายๆแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมเลนนะคะพี่ๆสามร้อย บาทจัดส่งฟรีให้นะคะพี่ๆเป็นงานเลี่ยมก็คุ้มแล้วนะคะ ปกติรายการนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาสูงมากนะคะ ก็แบ่งปันกันไปเนาะสามร้อย บาทจัดส่งฟรีปิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีเช่นกันเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการนี้จะเป็น พระหางหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะคะ มาพร้อมลูกแก้วสารพัดนึกมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆเป็นพระหางหมากวัดท่าสุงนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะรูปหล่อโบราณเก่าๆสวยๆเลยน้องไม่ทราบที่นะขออภัยด้วยสำหรับรายการนี้มาพร้อมเรียบกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆเป็นเหรียญสามัคคีมีสุขนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะก็จะเป็น ด้านหลังนะคะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชกู้ชนะนะคะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบจิวเวลรี่เพชรแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเช่าบูชาไปแล้วสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองรายการนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะพี่ๆเช่าบูชาได้เลยปิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะคะเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะพี่ๆปิดหนึ่งรายการสามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยด้านในเป็นการถักลวดเก่าแล้วก็สวยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบสามต่อไปรายการที่สามสิบสี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะคะเป็นสมเด็จวังหน้าของสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนื้อหินหยกนะคะเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจสามารถ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดวันนี้จัดโปรโมชั่นให้สามร้อยบาทจัดส่งฟรีผิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญยืนหลวงปู่ดูนะคะในเหรียญวิลงจานนะพี่ๆหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่ๆค่ะปีอ่าสองห้าสองหกนะคะพี่ๆเนื้อองค์สวยเลยอยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานได้ค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบห้าวันนี้นะคะพี่ๆน้องน้ำทิพย์มีพระเครื่องพาบ้านมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันประมาณสี่สิบรายการด้วยกันค่ะพี่ๆสนใจถูกใจนะไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นเครื่องรางสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ รายการนี้เป็นแหวนทอง สิบแปด เค นะคะพี่ๆหัวทับทิมสีเขียวนะด้านในมีโค้ด สิบแปด เค แบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะปิดสี่รายการนะคะพี่ๆ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีให้เช่นกันนะคะพี่ๆปิดแล้วขอรับจริงนะคะน้องจะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทยรายการรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบหก ค่ะต่อไปรายการที่ สามสิบเจ็ด รายการนี้เป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีคาถาชิรบัญชรนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองลงยาสวยงามมากๆมาพร้อมกรอบทองลงยาจิวเวลรี่เพชรเล็กน้อยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบแปด สามสิบแปด จะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะพี่ๆสวยเลยสำหรับรายการนี้นะคะมาพร้อมกรอบทองไมคอนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบแปด ค่ะต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า นะคะรายการที่ สามสิบเก้า เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆรายการนี้หลังเรียบๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมเรียบกรอบทองพร้อมกรอบจิวเวลรี่เพชรสวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ สามสิบเก้า ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบ นะคะพี่ๆรายการที่ สี่สิบ นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะเป็นเหรียญอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะคะขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นแบ่งปันสามร้อยบาทจัดส่งฟรีให้ปิดสี่รายการ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีให้เช่นกันพี่ๆชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการนะคะสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะพี่ๆศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามนะคะพี่ๆค่ะ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆเป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะอ่าสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ